สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนตีของส้มกันครับ ก่อนนะครับ พวกชุดส้มอาวุธสีส้มอะฮะ ก่อนอื่น มันจะตีได้ตอนช่วง ชุดพวกชุดเลเวล 35 45 นะฮะ นี่ฮะ คราวนี้ เรามาดูชุดเซตต่างๆ ชุดส้มนะฮะ เราเอามาจากตำราสีส้มนะฮะ
買い物にも縁ってありますよね。
เราสามารถหาซื้อได้ที่นี้ฮะ จะเป็น ผู้เล่นทั่วไปที่ขายนะฮะ สมมุติผมหาชุดเซต45 ตำราเซตนะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ นะฮะ เราสามารถเรียง ตามราคาได้ฮะ เลือกดูราคาถูกไว้ก่อน นะฮะ อย่างเช่น อันนี้นะฮะ ถ้าอันไหนเรามีแล้ว เราเรียนเรียบร้อยแล้ว ข้างล่างมันจะมีข้อความสีแดงบอกไว้ จะเห็นข้อความสีแดงข้างล่างนะฮะ อันนี้คือเรียนเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมลองซื้อสักอันให้ดู
誰かがメールを送ってきたみたい。早速見てみようよ。誰かがメールを送ってきたみたい。早速見てみようよ。
ซื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูการเรียนนะฮะ คลิกขวาที่ตำราเลยฮะ เราจะไปที่ร้านเรียน
材料さえあればいつでも装備を作って。
ผมเสร็จแล้วให้คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้เป็นการเรียน เดี๋ยวเป็นชุดตรงนี้ฮะ
新しいレシピを手に入れたよ。ラッキー。新しいレシピを手に入れたよ。ラッキー。
เราจะมาดูการตีกันฮะ ตีชุด
何かご用ですか、ハンターさん。何かご用ですか、ハンターさん。
ผมจะทดลองตีชุด45นะฮะ อย่างนี้ทำยังไงถ้าเกิดเราขาดของ เราสามารถซื้อของได้ฮะ ของนี้จะ drop จาก monster ถ้าของส้มส่วนใหญ่จะ drop จากบอสฮะ เราสามารถซื้อได้โดยใช้ นี่ครับ ไอ้สีม่วงๆนี้ฮะ ซึ่งอันเนี้ยจะเต็มอยู่ที่ 9,999 ถ้า ถึงแล้วมันก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้วฮะ มัน limit อยู่แค่นั้น เรียบร้อยฮะ ครับการตีของส้มก็จบเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ